สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการภาษาไทยภาษาชาติ รายการที่นำเสนอคำและความหมายของคำด้านวัฒนธรรมที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา รวมถึงร่วมส่งเสริมความสำคัญของการรักษาวัฒนธรรมไทย สำหรับวันนี้จะเสนอคำว่าอะไรนั้น เราไปติดตามชมพร้อมกันค่ะ
วันนี้เสนอคำว่า ผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้า เป็นคำภาษาเปอร์เซียที่ยืมมาใช้ในภาษาไทย มีคำเต็มว่า กามาบัน กามา หมายถึงเอว หรือท่อนล่างของร่างกาย ส่วนบัน แปลว่าพัน รัด หรือคาด เมื่อนำทั้งสองคำมารวมกันจึงหมายถึง เข็มขัด ผ้าพัน หรือคาดสะเอว เชื่อว่าสเปนนำคำว่ากามาของภาษาเปอร์เซียไปใช้ด้วย เพราะในประวัติศาสตร์ประเทศทั้งสองมีการติดต่อกันมาช้านาน และยังปรากฏการใช้คำว่ากามาบันในภาษาอื่นๆอีก เช่น ภาษามาลายู ภาษาฮินดี
คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการภาษาไทยภาษาชาติได้เป็นประจำ ทุกวันศุกร์หลังรายการคืนความสุขให้คนในชาติ และวันเสาร์หลังรายการเดินหน้าประเทศไทย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ